มาเจอกับเราก็จะมาเจอกับกับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆค่ะกับข้าวที่ทำเกือบทุกภาคเลยและวันนี้มาในเมนูหมกหน่อไม้หมูสามชั้นเป็นเมนูของภาคอีสานค่ะ เตรียมข้าวเหนียวรอไว้เลยค่ะรับรองว่าอร่อยแบบสุดๆค่ะและใครที่กำลังมองหาวิธีการทำอยู่นะคะรับรองว่าดูคลิปนี้จนจบจะทำได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะวัตถุดิบอย่างแรกก็มีตะไคร้ค่ะใช้ตะไคร้2ต้นใช้พริกแห้ง10เม็ดค่ะมีหอมแดง4หัวและมีกระเทียมจีนปอกเปลือกแล้วอีก1หัวค่ะจากนั้นเราจะมาตำค่ะใส่ทั้งหมดลงไปตำค่ะ และความละเอียดของเครื่องที่เราตำเราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้ละเอียดมากนะคะมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะก็จะใช้เป็นต้นหอมหั่นท่อนผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือหมูสามชั้นหมูสามชั้นใช้อยู่ที่300กรัมค่ะหั่นมาบางๆเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ก็ซอยเป็นเส้นๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะปริมาณอยู่ที่400กรัมค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นน้ำยะนางลงไปน้ำยะนางก็ใบยะนาง10ใบค่ะแล้วก็นำไปปั่นหรือว่านำไปขยำขยี้ก็ได้ค่ะจากนั้นก็นำมากรองค่ะ ปริมาณของน้ำยะนางก็จะใส่ประมาณนี้นะคะขั้นตอนต่อไปค่ะใส่หมูสามชั้นลงไปแล้วก็ใส่เครื่องที่เราได้ตำแล้วลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่ข้าวคั่วค่ะหรือว่าอาจจะใส่เป็นข้าวเบือก็ได้แนะนำง่ายๆเลยก็คือใส่เป็นข้าวคั่วค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นน้ำปลาร้าลงไปค่ะน้ำปลาร้าก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นผักชีลาวใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปจากนั้นก็ใช้มือเลยค่ะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ หมกของเราวันนี้จะนำไปนึ่งนะคะแต่ถ้าใครจะหมกหม้อก็ได้แต่วันนี้ก็คือจะนำไปนึ่งด้วยใบตองก็จะได้ความหอมๆจากใบตองด้วยค่ะ ก็คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็เตรียมใบตองเดี๋ยวเรามาห่อใบตองกันค่ะ ความยาวกับความกว้างของใบตองกะเอาเลยค่ะเพื่อไม่ให้ใบตองแตกแอดมินก็เอาใบตองไปลนที่แก๊สมาแล้วนะคะก็จะมีเงาเงามันๆแบบนี้แล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยจากนั้นก็ตักเครื่องทั้งหมดลงไปตรงกลางค่ะแล้วก็เริ่มห่อเลย ซ้ายทบขวาขวาทบซ้าย แล้วก็ดึงในส่วนข้างๆขึ้นมาจับกลีบแบบนี้เลยค่ะจะใช้เป็นแม็กหรือว่าจะใช้เป็นไม้กัดก็ได้หรือว่าใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะแอดมินก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันค่ะ กัดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แล้ว1ห่อค่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดูอีก1ห่อค่ะ เมนูนี้เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆจะได้หมกหน่อไม้ที่มีความหอมของใบตอง เตรียมข้าวเหนียวร้อนๆรอไว้ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะทำเสร็จนะคะ ก็แนะนำให้ตั้งหม้อไว้เลยนะคะ ตั้งหม้อซึ้งไว้เลยค่ะ เมื่อเดือดเนี่ยเราก็จะเอาไปตั้งได้เลย จัดเรียงให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปที่หม้อซึ้งเลยค่ะ ไปที่หม้อซึ้งเลย เดือดจัดๆวางไปแล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะ จับเวลาไปเลยค่ะ นึ่งอยู่ที่ 20 นาที เมื่อครบแล้วเปิดฝาหม้อมานะคะ รอให้เย็น เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ ว่าเป็นแบบไหนค่ะ ตอนนี้หมกหน่อไม้ก็เริ่มเย็นแล้วอุ่นๆนะคะ ก็มาเปิดกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ